วิกฤตการณ์ราคาพลังงานปี 2550 ราคาขายปลีกน้ำมันสำเร็จรูปที่ปรับเพิ่มขึ้นตามราคาตลาดโลก ราคาน้ำมันดิบที่ไทยนำเข้าได้ทำสถิติราคาสูงสุดอย่างที่ไม่เคยเกิดมาก่อนในรอบ 100 ปี จากเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ราคาน้ำมันดิบอยู่เพียง 10 เหรียญต่อบาร์เรล แต่ในปี 2550 ราคาเฉลี่ยทะลุกว่า 100 เหรียญต่อบาร์เรลเลยค่ะ ทำให้ผู้ใช้รถหันไปใช้พลังงานทางเลือกมากขึ้น โดยเฉพาะ LPG และ NGV โดยความต้องการใช้ LPG เป็นเชื้อเพลิงของประเทศไทยได้เพิ่มขึ้นจากระดับ 3.1 ล้านตันต่อปีในปี 2550 เป็น 3.6 ล้านตันต่อปี หรือเพิ่มขึ้น 16% โดยเป็นการขยายตัวในภาคขนส่งและอุตสาหกรรมถึง 36% และ 9% ตามลำดับ ความต้องการ LPG ที่เพิ่มมากขึ้นนี้ทำให้ปริมาณ LPG ที่ผลิตได้ทั้งจากโรงแยกก๊าซธรรมชาติและจากโรงกลั่นมีไม่เพียงพอค่ะ ทำให้ไทยต้องนำเข้าจากต่างประเทศตั้งแต่เดือนเมษายน 2551 เป็นต้นมา และคลังก๊าซเขาบ่อยา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งทำหน้าที่เป็นคลังเก็บสำรองปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ ทำหน้าที่รับผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียม ทั้ง LPG และน้ำมัน รวมถึงการนำเข้า ส่งออก เก็บสำรอง และจ่ายทั้งทางบก ทางราง และทางน้ำ ด้วยระบบการจัดการมาตรฐานสากล คลังแห่งนี้สร้างขึ้นพร้อมๆกับโรงแยกก๊าซธรรมชาติแห่งที่ 1 จังหวัดระยอง ด้วยวัตถุประสงค์เพื่อลดการพึ่งพาปิโตรเลียมจากต่างประเทศ และสร้างเสถียรภาพความมั่นคงด้านพลังงาน ประเทศไทยมีความต้องการใช้พลังงานสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนเต็มขีดความสามารถของคลัง รัฐบาลจึงได้มีโครงการเพิ่มขีดความสามารถของคลังก๊าซเขาบ่อยา หรือโครงการ LIFE ซึ่งย่อมาจาก LPG Integrated Facility Enhancement Project โดยมีการขยายท่าเทียบเรือและก่อสร้างถังเก็บผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม ซึ่งก่อสร้างในปีพ.ศ. 2555 ถึง 2560 ทำให้ขีดความสามารถในการรับจ่ายคลังก๊าซเขาบ่อยาเพิ่มขึ้นจาก 100,000 ตัน เป็น 250,000 ตันต่อเดือน นับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2551 จนถึงปัจจุบันเป็นเวลากว่า 15 ปีค่ะ ที่ปตท.โดยคลังก๊าซเขาบ่อยาแห่งนี้ ได้ทำหน้าที่เป็นคลังนำเข้าก๊าซปิโตรเลียมเหลวให้กับประเทศกว่า 15 ล้านตัน ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่องค์กรได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้แก่ประเทศ เป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในฐานะบริษัทพลังงานแห่งชาติ สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน